อ่ะดูขวากับขวา มา ดูครับขวาคนละแข้ง มาบิดตีขวาไปเพชรเจิดจ้าเพชรใบตองรัดไว้ เด้งขวาไปทีนึง อ้าวดีครับเพชรเจิดจ้าตั้งกำแพงหน้าคาไว้ โอ้ยดูเลือดครับ มา ดูครับ แข้งขวาไปเพชรใบตอง เหน็บขวามาครับ เพชรใบตอง อ่า เดินเข้าหา คนอู้จิ้มหมัดขวาไปก่อนครับเพชรใบตองรัดไว้ตีขวามาครับ ตีขวาไปเพชรใบตองเสียบซ้ายนะครับของเจิดจ้าครับ ดู คืนเพชรใบตอง นี่ครับเสี่ยวหวันยิ้มเลยครับ <laughs> อ่า บิดออกมาเสียบซ้ายไปทีหนึ่ง ขยับขยับ เสียบขวาไปเพชรใบตองซ้ายคืนเพชรจ้าตีมาเพชรใบตอง ดูครับ อ่ะหมดยกปรบมือครับมวยหญิง อ่ะไม่เป็นไรลูกไม่เป็น